เสร็จแล้วจ้า พิซซ่าสูตรเจ๊หิว ทำง่ายๆ ไม่ต้องใช้เตาอบค่ะ เพียงแค่มีกระทะใบเดียวก็สามารถทำพิซซ่าไว้กินที่บ้านได้แล้วค่ะ ทำออกมาสูตรนี้จะได้แป้งพิซซ่าแบบขอบหนานุ่ม เวลากินชีสก็จะยืดยืดเยิ้มๆแบบในรูปเลยค่ะ อร่อยฟินมากจ้า ขั้นตอนการทำก็ง่ายๆไม่ยากเลย ใครพร้อมแล้วไปทำพร้อมกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊หิวก็จะพามาทำพิซซ่าง่ายๆ แบบไม่ต้องใช้เตาอบ ก่อนจะทำฝากกดติดตามช่อง Jayhiw chillver กันด้วยนะคะ และเราไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ อันดับแรกค่ะใส่ยีสต์หวานค่ะ 4 กรัมค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย 10 กรัมจ้า และใส่น้ำต้มสุก 15 กรัมลงไปค่ะ จากนั้นก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้าเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เมื่อคนจนยีสต์ละลายแล้วก็ใส่น้ำมันพืชหรือน้ำมันมะกอกลงไปค่ะ อยู่ที่ 15 กรัม และใส่เกลือ 3 กรัมค่ะ จากนั้นคนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้าเป็นเนื้อเดียวกันอีกครั้งค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เจ๊หิวก็จะใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปค่ะ 200 กรัมค่ะ ใช้ของยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะคนให้ส่วนผสมทั้งหมดขึ้นเป็นก้อนแป้งเลยค่ะ ตอนนี้เจ๊หิวก็คนจนเริ่มขึ้นเป็นก้อนแป้งแบบในรูปแล้วนะคะ เดี๋ยวเจ๊หิวจะไปล้างมือค่ะ และจะใช้มือลงมานวดแทนค่ะ ก่อนที่เราจะใช้มือลงมานวดนะคะ เจ๊หิวก็จะทาน้ำมันไว้ที่ฝ่ามือด้วยค่ะ เวลาเรานวดแล้วตัวแป้งก็จะได้ไม่ติดมือจะได้นวดได้ง่ายค่ะ เราจะนวดแป้ง 2-3 นาทีค่ะ เพื่อให้ตัวแป้งเซ็ตและเข้าเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ นวดนวดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ในสูตรนี้เราจะทำพิซซ่าออกมาได้ทั้งหมด 2 ถาดเลยค่ะ 1 ถาดก็จะแบ่งได้ 5-6 ชิ้นค่ะ เมื่อนวดครบ 2-3 นาทีแล้วเจ๊หิวก็จะทำการพักแป้งทิ้งเอาไว้ 10 นาทีค่ะ อย่าลืมหาฝาหรือหาผ้าขาวบางมาปิดนะคะ เมื่อครบ 10 นาทีแล้วก็เปิดออกมาค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำเขาลงมานวดข้างนอกต่ออีกครั้งค่ะโรยแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงบนแผ่นรองนวดค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่ให้แป้งติดแผ่นรองนวดนะคะ แล้วก็อย่าลืมทาน้ำมันลงบนฝ่ามือค่ะ เพื่อที่เวลานวดตัวแป้งก็จะได้ไม่ติดฝ่ามือด้วยค่ะ และก็จะทำให้นวดง่ายค่ะ สังเกตจากในรูปนะคะ ตัวแป้งพิซซ่าของเจ๊หิวนวดง่ายมากๆเลยค่ะ มีความนุ่มมากๆเลยนะคะ เราจะนวดเขาต่ออีก 3 นาทีค่ะ ยิ่งนวดนานนะคะ ตัวแป้งพิซซ่าก็จะมีความนุ่มอร่อยค่ะ นวดไปเรื่อยๆเลยจ้า จนครบ 3 นาทีค่ะ เมื่อครบ 3 นาทีแล้วเราก็จะทำการพักแป้งทิ้งเอาไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะ อย่าลืมหาฝาหรือหาผ้าขาวบางมาปิดนะคะ เมื่อครบครึ่งชั่วโมงแล้วก็เปิดออกค่ะ ตัวแป้งพิซซ่าของเราก็จะพองขึ้นมาเป็น 2 เท่าเลยค่ะ จากนั้นหยิบแป้งพิซซ่าออกมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นรูปแป้งพิซซ่ากันแล้วค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ใครจะแบ่งแป้งออกเป็น 2 ส่วนก็ได้ค่ะ หรือถ้าเกิดใครอยากให้ พิซซ่าของเรามีแผ่นใหญ่ก็ไม่ต้องแบ่งได้เลยนะคะ เจ๊หิวจะใช้ไม้ค่ะ ใช้ไม้นวดมาคลึงตัวแป้งพิซซ่าให้เป็นแผ่นกลมๆค่ะ ถ้าเกิดใครไม่มีไม้นวดเหมือนเจ๊หิวก็สามารถใช้ฝ่ามือ ค่อยๆกดตัวแป้งพิซซ่าให้เป็นแผ่นกลมๆได้เลยค่ะ โดยที่เราจะไม่คลึงแป้งให้บางจนเกินไปนะคะ จะให้เหลือขอบเอาไว้ด้วยค่ะ แต่ถ้าใครชอบกินพิซซ่าแบบแป้งบาง ก็สามารถคลึงแป้งหรือกดแป้งให้เป็นแผ่นบางๆได้ตามชอบเลยค่ะ แต่ในสูตรนี้เจ๊หิวจะพาทำเป็นแบบขอบหนานุ่มค่ะ เมื่อเราคลึงแป้งเสร็จแล้วก็จะได้แป้งพิซซ่าหน้าตาแบบในรูปค่ะ เป็นแผ่นกลมๆแบบนี้และมีขอบเล็กน้อยค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จะเทน้ำมันลงบนกระทะเล็กน้อย แล้วก็ทาให้น้ำมันค่ะ บางๆทั่วกระทะเลยค่ะ วันนี้เจ๊หิวจะพาทำพิซซ่าเป็นแบบอบในกระทะนะคะ เหมาะมากๆเลยค่ะสำหรับที่บ้านใครไม่มีเตาอบค่ะ เมื่อทาน้ำมันเสร็จแล้วเราก็จะนำตัวแป้งพิซซ่าลงมาวางบนกระทะค่ะ จากนั้นใช้ส้อมค่ะ จิ้มตรงกลางของพิซซ่าค่ะ เพื่อที่เวลาเรานำไปอบแล้วตรงกลางของพิซซ่าจะได้ไม่พองขึ้นมาค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาแต่งหน้าพิซซ่ากันแล้วค่ะ วันนี้นะคะเจ๊หิวจะใช้เป็นซอสมะเขือเทศค่ะ ทาลงบนแป้งพิซซ่าค่ะ ใครอยากใส่เยอะใส่น้อย ทำตามชอบได้เลยนะคะ ใครอยากจะใส่เป็นซอสพริกก็ได้ค่ะ ก็ใส่ตามชอบได้เช่นเดียวกันจ้า ในสูตรนี้นะคะ เจ๊หิวก็จะใส่เป็นปูอัดกับไส้กรอกนะคะ ใครอยากจะใส่ผักเพิ่มก็ได้ค่ะ หรือว่าอยากจะใส่เป็นเนื้อสัตว์อะไรเพิ่ม เป็นกุ้ง เป็นหอย หรือว่าเป็นเนื้อไก่ก็ได้ตามชอบนะคะ แต่เจ๊หิวใส่เป็นปูอัดค่ะ แล้วก็ไส้กรอกค่ะ ใครชอบไส้เยอะก็ใส่เยอะได้ตามชอบเลยค่ะ ไส้แน่นๆเลยค่ะ จากนั้นค่ะ เจ๊หิวก็จะหั่นไส้กรอกนะคะ แล้วก็นำลงมาวางบนปูอัดค่ะ หน้าตาพิซซ่าของเราก็สวยงามน่าทานมากๆเลยค่ะ แต่ยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเจ๊หิวจะเอามอสซาเรลล่าชีสมาโรยค่ะ โรยมอสซาเรลล่าชีสลงบนพิซซ่าค่ะ ใครชอบชีสเยอะๆ ชีสเยิ้มๆ ก็โรยได้เยอะๆ ตามชอบได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบชีสเยอะก็โรยน้อยๆ ตามต้องการได้เลยค่ะ เจ๊หิวก็จะใส่มอสซาเรลล่าชีสเยอะนิดนึงนะคะ เวลาทำออกมาแล้วชีสก็จะยืดๆ เยิ้มๆ เวลากินก็จะอร่อยฟินมากจ้า เมื่อโรยด้วยมอสซาเรลล่าชีสเสร็จแล้วเราก็จะนำขึ้นมาวางไว้ที่บนเตาเลยค่ะ โดยที่วันนี้เจ๊หิวจะอบแบบใช้ไฟอ่อนนะคะ เราจะไม่ใช้ไฟแรงหรือไฟกลางค่ะ จากนั้นค่ะ ปิดฝาค่ะ แล้วก็อบเป็นเวลา 15 นาทีค่ะ เมื่อครบ 15 นาทีแล้วเปิดออกมาก็จะได้พิซซ่าหน้าตาน่าทานแบบในรูปเลยค่ะ มีขอบที่หนานุ่มค่ะ ใครที่ทำเป็นแบบแป้งบางนะคะ เวลาอบก็ต้องสังเกตด้วยนะคะ คอยเปิดดูบ่อยๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตัวแผ่นแป้งพิซซ่าจะไหม้ค่ะ สีสันหน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะ พิซซ่าของเรา เดี๋ยวเจ๊หิวก็จะนำเขาลงมาตัดแบ่งเป็นชิ้นๆค่ะ โดยเพื่อนๆก็สามารถตัดแบ่งในขนาดที่ตามชอบได้เลยนะคะ ในสูตรนี้เราก็จะตัดพิซซ่าออกมาได้ 5-6 ชิ้นค่ะ ตัวชีสก็จะมีความยืดๆเยิ้มๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน ตัดแบ่งตามชอบได้เลยค่ะ ตัวขอบที่เห็นเป็นสีน้ำตาลนี้ก็คือจะเป็นซอสมะเขือเทศนะคะ ค่อยๆตัดแบ่งได้เลยค่ะ ตัวแป้งพิซซ่าก็จะมีความนุ่มอร่อยมากๆค่ะ เวลากิน ใครที่ชอบกินแบบขอบหนานุ่มนะคะ ก็ทำตามสูตร Jayhiw ได้เลยค่ะ ชีสก็จะยืดยืดเยิ้มๆแบบนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ เวลากินอร่อยฟินมากค่ะ ทำตามสูตร Jayhiw ได้เลยนะคะ มีกระทะแค่ใบเดียวก็สามารถทำพิซซ่าไว้กินที่บ้านได้แล้วค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ พิซซ่ากระทะสูตร Jayhiw ทำง่ายอร่อยมากๆค่ะ ไปทำทานกันนะคะ ยังไงฝากกดติดตามช่อง Jayhiw chillver กันด้วยนะคะ รอบหน้ามีเมนูอะไรอร่อยๆทำง่ายๆ Jayhiw จะนำมาแบ่งปันกันอีกค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย